สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ Anta สองศูนย์สอง ห้า จี ที Pro ขอเรียกสั้นๆว่า ห้า จี ที Pro รองเท้ารุ่นนี้เป็นรองเท้าแข่ง super shoe ที่ว่าเน้นก้าวยาวนะครับ เน้นก้าวยาวเป็นสาย stride มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจมารับชมรับฟังกันนะครับ ก็ขอเริ่มที่สเปคกันก่อน ผ้า upper เป็นผ้าตาข่ายพลาสติกชั้นเดียว ค่อนข้างโปร่ง ความหนาระดับกลางๆ มันไม่หนาไม่บางจนเกินไป มีรูระบายอากาศโดยรอบ แล้วก็มีผิวสัมผัสที่รู้สึกว่ามันสากเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนลิ้นรองเท้าเป็นผ้าหนังกลับ มีการเจาะรูระบายอากาศโดยรอบนะครับ ส่วนเชือกเป็นเชือกถักนะครับ ตามสมัยนิยม โครงรองเท้าด้านหลังเนี่ยแข็งแรงพอประมาณ มีนวมบุอยู่บริเวณข้างบนนะครับ ด้านหลังของรองเท้า แนบกับเอ็นร้อยหวาย มีนวมที่ว่าหนาพอสมควร ส่วนโฟม midsole โฟม midsole เนี่ยถ้าดูตามสเปค ข้างกล่องรองเท้าเนี่ยเขาระบุว่าเป็นวัสดุ ที พี ยู character ของโฟมเนี่ยโดยรวมอ่ะค่อนไปทางนุ่มนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีว่า feel การวิ่งเป็นยังไงนะครับ ส่วนแผ่นคาร์บอนของรุ่นนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ว่าสำคัญชิ้นหนึ่งในการออกแบบรองเท้าคู่นี้นะครับสำหรับแนวคิดที่เขาระบุว่ารองเท้าคู่นี้ทำมาเพื่อสาย stride หรือก้าวยาวนะครับ คือถ้าดูตามรูปเนี่ยดูตามแนวรอยต่อรอยแยกของโฟมสองชิ้นนะครับ ระหว่างโฟมบนกับโฟมล่าง เราจะเห็นว่ารอยต่อเนี่ยเรียบมาอย่างเงี้ยคือถ้าเขาวางแผ่นคาร์บอนแนวนี้นะครับ บริเวณจากส้นมาจนถึงจมูกเท้าเนี่ยเรียบมากเลยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่บริเวณจมูกเท้าไปจนถึงปลายเท้าเนี่ยมันมีลักษณะที่เชิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวของแผ่นคาร์บอนที่เชิดขึ้น แล้วก็จากการบีบตรงนี้รู้สึกว่าแผ่นคาร์บอนเขาให้มายาวจนถึงบริเวณปลายเท้าเลยนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้มีปีกคาร์บอนมาให้นะครับ ตรงนี้น่าจะช่วยในเรื่องของการทรงตัว เดี๋ยว feel วิ่งเป็นยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีนะครับว่าแผ่นคาร์บอนโฟมแล้วก็รูปทรงของพื้นด้านล่าง เมื่อมันทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะให้ feel อะไรยังไงนะครับ ชิ้นส่วนสุดท้ายเป็นแผ่นยางเอาโซแผ่นยางเอาโซเนี่ยมันไม่ได้หนามากนะครับ มันดูมีความหนาประมาณกลางๆ คือมันก็ไม่ได้บางจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับ แต่ก็ให้มาเกือบเต็มผืน มิติรองเท้าของคู่นี้คู่นี้ไซส์ สิบ ยู เอส อี ยู สี่สิบสี่ หรือ ซี เอช เอ็น สองเจ็ดศูนย์ ซี เอช เอ็น สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยมันประมาณ สองแปดศูนย์ มิลลิเมตรหรือ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ รองเท้าคู่นี้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีน้ำหนักที่ถือว่าเบานะครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม คือถ้าเทียบกับรองเท้าที่ว่าอยู่ในแนวก้าวยาวนะครับ เน้นก้าวยาวในไซส์เดียวกันอย่าง ASICS Sky Paris คู่นั้นหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม คู่นี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ ถือว่ามีน้ำหนักที่ว่าไล่เลี่ยกัน Anta หนักกว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณ สาม กรัม มิติของรองเท้ารองเท้ามีหน้ากว้างที่ถือว่าสวมใส่สบายนะครับ หน้าเท้าค่อนไปทางกว้าง ส่วนความยาวถือว่ามาตรฐาน การเลือกไซส์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องเลือกเป็น ยู เอส หรือว่า อี ยู ดี คือคู่นี้ มันดูตรงไซส์สำหรับผมอะทั้งหน่วย อี ยู แล้วก็ ยู เอส นะครับ คือในตระกูล C สองศูนย์สอง เนี่ยที่ผมใส่มามี สอง คู่ก็คือ ห้า จี ที แล้วก็คู่นี้ ห้า จี ที Pro ทั้ง สอง คู่เนี่ยมันไซส์ สิบ ยู เอส อี ยู สี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ คือมันก็ตรงไซส์กับผมทั้ง สอง คู่ ส่วนอีกคู่หนึ่ง ซี สิบ Pro คู่นั้น เก้า ยู เอส ส่วน อี ยู เนี่ยเป็น อี ยู สี่สิบสองจุดห้า คือพอเป็น อี ยู เนี่ยถ้า เก้า ยู เอส ถ้าบางยี่ห้อนะครับจะเป็น อี ยู สี่สิบสองจุดห้า หรือบางยี่ห้อก็จะเป็น สี่สิบสาม ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้อิง ยู เอส น่าจะชัวร์กว่านะครับ ส่วนราคาของรองเท้าคู่นี้ มันหาได้ตามร้าน pre-order มันราคาอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย ถึงประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ ก็ลองสอบถามตามร้าน pre-order รองเท้าจีนดูนะครับ ต่อไปเป็น feel การวิ่งของรองเท้าคู่นี้ สัมผัสแรกนะครับของการใส่คือรองเท้ามีหน้าเท้าที่ค่อนข้างกว้างนะครับ สวมใส่สบายใส่เดินเนี่ยโฟมค่อนไปทางนุ่ม พื้นรองเท้าด้านล่างบริเวณจมูกเท้ากว้างดีนะครับ ส่วนกลางเท้าเนี่ยกว้างพอประมาณ แล้วก็พื้นรองเท้าส่วนใหญ่เนี่ยมันค่อนไปทางเรียบนะครับ พื้นมันค่อนไปทางเรียบ แล้วก็แบนไปกับพื้นผิวที่เราวิ่ง ความมั่นคงนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูง feel การวางเท้าบนพื้นด้านในของรองเท้าเนี่ยรู้สึกว่าปลายเท้าปลายนิ้วเท้าบริเวณนิ้วก้อยนิ้วนางเนี่ยมันเชิดขึ้นบนนิ้วเท้าของเราอะรู้สึกรู้สึกมันมันเชิดขึ้นบนอย่างเงี้ยนะครับ นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ต่ำกว่านิ้วก้อยแล้วก็นิ้วนางนะครับ ฝ่าเท้าอุ้งเท้าเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยแตะพื้นมากนัก อาการเหมือนฝ่าเท้ามันจะลอยจากพื้นนิดๆนะครับ feel มันเหมือนกับว่าเราเหยียบโฟมแล้วไม่ไม่เจอโฟมบริเวณฝ่าเท้าอุ้งเท้าเนี่ยเหยียบไม่ค่อยโดนโฟมเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น feel ที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างแปลกคือผมก็ไม่ค่อยเจอ feel นี้หรือไม่แน่ใจว่าไม่เคยเจอหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แล้วทีนี้มาดูลักษณะการออกแบบของแผ่นคาร์บอนที่พื้นที่ส่วนใหญ่ของแผ่นนะดูเรียบนะครับ แล้วก็มันทำปลายเชิดขึ้นมานะครับ ไอการออกแบบแบบเนี้ยผมเดาว่ามันน่าจะช่วยเพิ่มแรงกดนะครับ บริเวณนิ้วเท้าเราอะจังหวะที่ว่าจะ take ตัวออกไปนะครับ เพื่อที่จะส่งเท้ามันจะช่วยในลักษณะนี้มากกว่า เพราะว่าดูจากแนวแผ่นตรงเนี้ยแผ่นกลางๆเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีแรงกดแรงอะไรอะคือมันน่าจะช่วยทำงานนะครับ เมื่อเราเหยียบผ่านบริเวณจมูกเท้าเป็นต้นไปจนถึงปลายเท้านะครับ มันจะช่วยส่งเท้าเดี๋ยว feel ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ แบบละเอียด แล้วทีนี้พอเริ่มวิ่งก็จะรู้สึก feel ของโฟมที่เปลี่ยนไปตามความเร็ว แล้วก็การลงเท้าในตำแหน่งต่างๆนะครับ รวมไปถึงลักษณะการทำงานของแผ่นคาร์บอนที่ต้องการการวางเท้าให้ตรงจุดนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ feel ที่ดีที่สุด มีแรงส่งมากที่สุด ก็เริ่มต้นด้วยการวิ่งช้าๆนะครับ คือรองเท้าแบบไหนก็ตามโฟมก็ค่อนข้างนุ่มนะครับ ให้ feel นุ่มแบบหนึบๆหน่อย โฟมของรุ่นนี้ยุบตัวระดับหนึ่ง มันยุบไม่เยอะเท่า C สองศูนย์สอง ห้า จี ที คู่นั้นเป็นรองเท้า super shoe ที่ว่าเป็นตัวรองรองจากรุ่นนี้นะครับ รองจาก ห้า จี ที Pro คู่นั้นเน้นปั่นรอบขา คู่นั้นผมว่ามันยุบยวบมันจมไปหน่อยนะครับ แล้วก็มีแรงส่งที่ไม่ค่อยดี ถ้าเทียบกันคู่นี้มีแรงส่งที่มันดีกว่านะครับ อีกทีนะครับ C สองศูนย์สอง ห้า จี ที Pro มีโฟมค่อนข้างนุ่มนุ่มแบบหนึบๆยุบตัวระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เอาจริงแล้ว มันยุบตัวไม่เยอะแต่มันก็ไม่รู้สึกถึงความแน่นนะครับคือเป็นรองเท้าที่ต้องบอกว่าวิ่งสบายนะครับ วิ่งช้าเนี่ยวิ่งสบายๆมีแรงส่งอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่แบบวิ่งช้าดีนะครับไม่ล้าขาไม่ทรมานขาเอาจริงๆการออกแบบพื้นรองเท้าของคู่นี้มันไม่ได้มีหน้าเชิดมากแล้วก็หน้าไม่ได้เทมากนะครับแล้วก็พื้นส่วนใหญ่เนี่ยออกไปในแนวเรียบนะครับพื้นมันเรียบ มันเรียบกับพื้นผิวที่เราวิ่งนะครับรองเท้าก็จะไม่ค่อยรู้สึกที่ว่าเร่งเร้าให้เราวิ่งเร็วมากนะครับก็ถือว่าวิ่งช้าก็ทำได้ดีนะครับโฟมก็ค่อนข้างนุ่มวิ่งสบาย แต่อย่างหนึ่งที่เป็นข้อด้อยของรองเท้ารุ่นนี้คือการวิ่งลงส้นนะครับไม่ว่าจะวิ่งช้าหรือว่าวิ่งเร็วเนี่ยคู่นี้ทำได้ไม่ดีคือพอลงส้นแล้วรู้สึกว่า โฟมส้นมันจมส้นเรากระแทกพื้นนะครับอันนี้เป็นข้อด้อยในรองเท้าคู่นี้ต่อไปคือเราขยับมาวิ่งใน pace ที่เร็วขึ้นนะครับเอาเป็นว่าเร็วกว่า pace หก feel ของโฟมก็จะเปลี่ยนไปนะครับตามความเร็วแล้วก็ตามตำแหน่งที่เราลงเท้านะครับ ก็คือลงส้นบอกไปแล้วว่า โฟมนุ่มแล้วก็ยุบจมลงไปนะครับรู้สึกว่า จริงๆก็พอวิ่งได้แต่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะในคู่นี้คือผมมองว่าลงส้นไม่ค่อยดีถามว่าวิ่งได้ไหมก็พอวิ่งได้แต่ว่าโดยส่วนตัวมองว่ามันลงส้นไม่ค่อยดีนะครับส่วนการลงกลางเท้าหรือลงเต็มเท้าเนี่ย feel จากโฟมเนี่ยค่อนข้างนุ่มใน pace ช้าแต่พอวิ่งเร็วขึ้นเหมือน feel โฟมมันเปลี่ยนไปนะครับคือโฟมช่วงกลางเท้ารู้สึกแน่นขึ้นแล้วก็มีแรงส่งที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไอ้ feel การลงกลางเท้าเนี่ยมันต้องขยายความนิดหนึ่งว่าคือผมเป็นคนที่วิ่งลงกลางเท้าเป็นหลักนะครับหรือลงเต็มเท้าแล้วผมก็คุ้นเคยกับการวิ่งรองเท้าที่เน้นก้าวยาวคู่หนึ่งก็คือ ASICS Metaspeed Sky Paris นะครับคือคู่นั้นอ่ะผมถนัดวิ่งลงกลางเท้านะครับแล้วก็รู้สึกว่ารองเท้ามันตอบสนองได้ดีด้วยการลงตำแหน่งที่กลางเท้านะครับ คือ Sky Paris เนี่ยมันมีโฟมช่วงกลางเท้าที่มีระยะยุบยืดมากกว่า ห้า จี ที Pro แล้วก็ Sky Paris เนี่ยมีแรงส่งจากช่วงกลางเท้าที่ผมมองว่ามันมีแรงส่งดีกว่า ห้า จี ที Pro นะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่า Sky Paris วิ่งง่ายกว่าเพราะว่าลงกลางเท้าเต็มเท้าแล้วก็มันมีแรงดีดส่งที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแล้วก็มันเข้ากับท่าวิ่งธรรมชาติของผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมมาวิ่งในลักษณะนี้กับคู่นี้กับ ห้า จี ที Pro นะครับแต่สรุปว่า feel มันมีความต่างกันก็คือ ห้า จี ที Pro มีโฟมช่วงกลางเท้าที่มันยุบน้อยกว่า คือถ้าผมเดานะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนสวมวิ่งช้าๆรู้สึกว่าฝ่าเท้ามันลอยฝ่าเท้ามันกดไปไม่ค่อยเจอโฟมเท่าไหร่นะครับคือไม่ค่อยสัมผัสกับพื้นโฟมมากนัก feel ลงเต็มเท้าหรือกลางเท้าในคู่นี้ถ้าสรุปสั้นๆก็คือใน pace เร็วเนี่ยรู้สึกว่าโฟมรู้สึกแน่นขึ้นมาหน่อยส่วนแรงส่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคือคู่นี้ถ้าวิ่งใน pace เร็วผมมองว่าลงหน้าเท้าน่าจะดีที่สุดนะครับรองเท้าให้แรงตอบสนองดีที่สุดโฟมช่วงจมูกเท้าให้ feel นุ่มขึ้นอีกนิดนะครับแล้วก็ยังวิ่งสบายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีแรงเด้งจากโฟมในเกณฑ์ที่ดีกว่าลงกลางเท้า แล้วก็ให้ feel แผ่นคาร์บอนช่วยยกส้นแล้วก็ตวัดมาข้างหน้าได้ไวขึ้นนะครับสำหรับผมคือ feel ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันแตกต่างจาก Sky Paris ประมาณหนึ่งคือ Sky Paris เนี่ยผมรู้สึกว่าผมลงกลางเท้าดีกว่า เพราะว่าถ้าวิ่งผมมันเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเวลาใส่ Sky Paris มันเข้าถึงง่ายกว่า แล้วก็รู้สึกง่ายกว่าที่จะเพิ่มระยะก้าวให้ยาวขึ้นกับคู่ Sky Paris นะครับคือในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่า Sky Paris ลงหน้าเท้าไม่ดี แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดต้องลงกลางเท้านะครับมันมีระยะยุบยืดแล้วก็จุดส่งพลังที่ดีที่สุดนะครับอยู่บริเวณกลางเท้า แต่ว่า ห้า จี ที Pro เนี่ยมันให้ feel ต่างออกไปคือมันต้องลงหน้าเท้าถึงจะมีแรงดีดเด้งแรงส่งที่ว่าดีที่สุด แต่ว่าลงกลางเท้าเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ได้ขี้เหร่อะไรแต่รู้สึกว่าลงหน้าเท้าแล้วมันมีแรงตอบสนองที่แบบรุนแรงกว่านะครับ แล้วถามว่าคู่นี้โฟมเด้งแรงไหมผมว่าโฟมอ่ะเด้งกลางๆนะครับแต่ว่าไอ้ที่มันช่วยก็คือแผ่นคาร์บอนนะครับมันจะช่วยส่งเท้าได้ดีมากนะครับยิ่ง น้ำหนักรองเท้าเนี่ยเบาด้วยคู่นี้ สิบ ยู เอส หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับก็จะช่วยให้รองเท้าทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องการระบายอากาศ การระบายอากาศถือว่าทำได้ดีจากผ้า upper แล้วก็พื้นรองเท้าด้านในนะครับ รองเท้าสวมใส่สบาย ถ้าไม่สวมถุงเท้าเนี่ยอาจจะรู้สึกสากเท้านิดๆนะครับ เพราะว่าผ้า upper เขาสากนิดๆ ส่วนปัญหารองเท้าบาดกัดเสียดสีเนี่ยยังไม่เจอ การยึดเกาะไม่พบปัญหาอะไรในพื้นผิวแห้งนะครับ ส่วนพื้นผิวเปียกเนี่ยยังไม่ได้ทดสอบ ความทนทาน ความทนทานเนี่ยผมไม่แน่ใจ เพราะว่ารองเท้ายังใช้งานไม่เยอะนะครับ คู่นี้รวมๆกันก็ยังไม่เกิน ห้าสิบ กิโล พื้นยางค่อนข้างบางนะครับ แต่ก็ยังไม่มีความเห็นเรื่องความทนทานนะครับ แล้วก็ส่งท้ายอีกนิดนึงคือถ้าจะเปรียบเทียบ Sky Paris กับ ห้า จี ที Pro คือควรไปคู่ไหนดี ขอตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพื่อเอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ในไซส์ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนติเมตรเนี่ย Sky Paris หนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม คู่นี้หนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ การสวมใส่ผมมองว่า ห้า จี ที Pro หน้ากว้างกว่า สวมใส่สบายกว่า แต่ว่าผ้า upper ของ Sky Paris เนี่ยมันละมุนเท้ากว่า ส่วนความนุ่มของโฟม ผมมองว่าถ้าวิ่งช้า ห้า จี ที Pro สบายเท้ากว่า ส่วนแรงดีดเด้งเนี่ยขอเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะครับ ขอเปรียบเทียบใน pace หกลงมา ลงส้น ลงส้นเนี่ยไม่ work ทั้งคู่ ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับ แต่ก็พอวิ่งได้ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ดี ลงกลางเท้า ถ้าให้เป็นเลิศต้องยกให้ Sky Paris นะครับ แต่ว่า ห้า จี ที Pro เนี่ยมันก็ทำได้ดี ส่วนลงหน้าเท้าเนี่ย ห้า จี ที Pro ดีกว่าชัดเจนนะครับ การระบายอากาศ จริงๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคู่นะครับ แต่ผมผมยกให้ Sky Paris มีผ้า upper ที่ระบายอากาศได้ดีกว่านิดๆ ความมั่นคงเนี่ยผมว่า Sky Paris อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ว่า ห้า จี ที Pro ดีกว่า Sky Paris ส่วนการยึดเกาะคือผมมองว่าดีทั้งคู่ แต่ว่าผมชอบ feel การยึดเกาะของพื้นยางเอาโซในรองเท้าคู่นี้มากกว่านะครับ รู้สึกว่ามันจิกเกาะได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจรองเท้าทั้งสองคู่ก็ลองเก็บข้อมูลไปคิดพิจารณาดูนะครับ แล้วก็อันนี้ส่งท้ายนะครับขำๆคือถ้าถามผมว่าถ้าต้องเลือกคู่เดียวเนี่ยระหว่าง Sky Paris กับ ห้า จี ที Pro เนี่ย ผมเลือกคู่ไหน ผมขอตอบเลยว่าผมขอเลือก Sky Paris นะครับ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นท่าวิ่งธรรมชาติมันเข้ากับผมมากนะครับ รู้สึกว่าไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไร ไม่ต้องปรับเปลี่ยนท่าวิ่งอะไรให้วุ่นวายนะครับ แล้วก็ถามต่อไปอีกว่าถ้าให้เลือก Sky Paris กับ Edge Paris เนี่ยเลือกคู่ไหน อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ผมไม่ได้เป็นคนที่วิ่งรอบขาสูงนะ แต่ว่าผมชอบ feel ของ Edge Paris มากกว่า คือมันให้แรงส่งที่มันไม่ได้เร่งแรงนะ แต่ว่ารองเท้ามันมีความไหลที่รู้สึกวิ่งแล้ว ถ้าเราจูนติดนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่มหัศจรรย์มากนะครับสำหรับผมคือรู้สึกว่าเขาทำมาได้ดีมากนะครับ คือถ้าเทียบกันระหว่าง Sky Paris กับ Edge Paris เนี่ยผมมองว่า Sky Paris มันมีประสิทธิภาพที่มันดีแหละ แต่ว่า Edge Paris เหนือไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้เป็นคอมเมนต์เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับสำหรับรองเท้าทั้งสองรุ่นของ ASICS Metaspeed ในซีรีส์ปารีสนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะออกทะเลไปไกลนะครับ ก็คือว่าอันนี้เป็นรีวิวโดยรวมของ C สองศูนย์สอง ห้า GT Pro นะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่กับคลิปต่อไป ขอจบก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะออกทะเลไปนะครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยวทะเลด้วยนะครับ ที่ทะเลของอำเภอเมืองสงขลานะครับ โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ